ปีกายพิษกันครับข่อยแม่
เป็นหยังล่ะไอ้
ลักน้ำหน้าข่อยเว้ย
เจ้าคือหู
ยืนคุยกันอยู่บัดสิย่างนี้จะได้ดำออกจกทางกันแท้ข่อย ยังละพ่อใหญ่กูจิลักน้ำหน้ามึงละวันนี้โอ้ตรงๆเลยเลยนี่ ข่อยก็จะอายแล้วว่าสันตายอาศัยไฟเพิ่งมูดได้ตัวพ่อใหญ่นี่วะ
อืม
เฮ็ดแบบนี้มันบ่พอใจเว้ยความเห็นเหน็บติงกันโพดว่า
เออ
น้ำหอดเถียงหมดแล้วล่ะ
พูดแล้ว
เออ
คุยกันกับพ่อใหญ่นี่มารู้เรื่องกันนะเหลียวขึ้นเทิงเถียงบังลั่นข่อยวันเสียไปเสาห้านี่ลักบังลั่นข่อยไปเต็มเถียงหน้าเราอยู่เนี่ย
เอ้าเจ้าคือจื้อได้ว่าของเจ้าของเดี๋ยวนี้
ข่อยเขียนซื้อข่อยไว้ตัวเอาตะปูขีดอักษรย่อนอหนูตัวเดียวก็หมายถึงซื้อข่อย
เขียนจังได
โอ้ยแจ๋วเลย
ด่าข่อย
ด่างใด
ว่าข่อยเป็นเถียงเจ้าเอาของ
อืม
เป็นลูกเขยคนมึงอย่ามาเถียงเจ้าเอาของเด้อว่าซั่นว่าคันว่าบังลั่นมึงมันสามารถสิมาอยู่เถียงหน้ากูพะนะ
เออ อืม
เอามันบ่แม่นเถียงได้ไงก็นี่เด้ซื้อหลานน้อนองนี่เด้เขาว่าซั่น
เออ
บ่ปกติมีแต่น้อนองหรือน้อสู้ก็สิบ่มีตัวนี่
โอ้ยอย่าสมีนอสู้ต่อภาษาบ้านใดเนี่ยเฮ้ย
จนข่อยอยากอายเอาบังลั่นเจ้าของขึ้นเนี่ย
เออ
ลั่นเอ้ยอยู่กับสู้ซะไปว่า ไปเฮ็ดเอาไม้ก็ได้ดอกกอไผ่บืดบ่อยากก็ว่าซั่นดอก
เออ
เว้านำบังลั่นปัดเว้านำ